ครับทุกคน <laughs> วันนี้นักไอ้มันไม่ใช่นักเรียนดิ เออเบอร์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 ไม่ใช่นักเรียน ไม่ใช่นักเรียน ไม่ใช่นักเรียน เออ วันนี้ ตอนนี้น้องๆอาจจะ ไม่รู้ว่า พี่จะเล่น Grow a Garden หรือ Steal a Brainrot ใครเดาถูก ลองลองเดาไว้ในคอมเมนต์ อย่าโกง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง พี่จะเล่น Steal a Brainrot เพราะพี่ไม่เคยเล่น พี่เล่นมันนิดหน่อยแล้ว rebirth หนึ่งครั้ง พี่โดนขโมยห้าล้านครั้ง เริ่มต้น เอ๊ะทำไมพี่เข้าไม่ได้อ่านี่เก
Noobini Pizzanini.
เอาพี่รวยแล้ว แล้วโอ้ล็อกล็อกล็อก พี่ต้องการสิบสองหมื่นที่จะ rebirth ซึ่งพี่จะเข้าไปใน shop แล้วก็ ซื้อสิ่งของต่างๆ เหมือน speed coin นี่ launcher ที่สามารถไหน พี่จะลองใช้ดู ทาลาเลโลทาลาลา ทาลาเลโลทาลาลา ทาลาเลโลทาลาลาเออแล้วกันเราจะแอบหลัง โอ้ my god เราต้องรอเวลาเยอะมากเลยเกมนี้ เราจับแล้วมันจะโอ้เร็ว เผื่อถ้าทาลาเลโลทาลาล่าอีกอันหนึ่งออก แต่ แล้วกับทาลาเลโลทาลาล่ามันออกจากนี้ นี้เราขโมยได้ไหมไม่ได้นะ
Noobini Pizzanini.
ต้องการขโมยนี้ของ X D I X ถ้ามีคนชื่อว่า X D I X เราต้องวิ่งหนี ถ้ามีคนชื่อว่า X D I X เราต้องวิ่งหนี เราโซ เย่ แต่ เราจะแบบ นี่คือมี cash mode ดีกว่า คุณแปด ที่อัปเกรดเยอะมากเลย เขามีอัปเกรดเยอะมากเลย นะ Rainbow Spin เราได้โอกาสที่จะมีทาราเลโลตาลาล่าอีกครั้งหนึ่ง เย่ นี่คือ กี่ อ๋อยี่สิบห้าเค ไม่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  ไม่ค่อยแล้วนะ ที่จริงมันได้พี่คิดว่าไร้ค่ามากเลย พี่จะแค่รอโอกาสที่จะ อยากได้ตาลาเลโลตาลาล่า
Nubini Pizzanini.
อ๋อ มะลัง ร้อยสามโอ้ my god ไม่เพียงไม่มีทางที่เราจะหลบสามารถ นี้ได้นะ เราจะหลบไปตรงนี้ แล้วถ้ามีทาราเลโลทาราเลโลทาราล่าโผล่ขึ้นมา เราจะ เลเวลที่เจ็ด ใครทำอะไรใส่เรา มีดาบได้ด้วยเหรอ วิ่ง ใครมีดาบเนี่ย ล็อกล็อกล็อก อ้า โอ้ my god มีดาบได้ด้วยเหรอ พิปปี้คิวี ทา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 สุหัว นูวินิปิซานินีตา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 หัวหัว ลิลิลิคิดว่าพี่แบบ หาตรงนี้ชิมแปนตินนี่ปานานี่นี่ จะขโมย จะขโมยได้ก่อน
Chimpanzini Bananini.
หล่อนฮะตาโก้เหรอ What Why อะไรเนี่ยมีคนทรมานเรา แต่มีปาร์ตี้อยู่เนี่ย <laughs> เธอมีตาโก้ มาจาก ถ้าเราจับทาทาโกะอันหนึ่ง
Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum.
ไหนอ่ะ
Nubini Pizzanini.
Trulimero
ตาโกะ อะไรเนี่ย
Yum,
พี่เผลอเข้าปาร์ตี้ได้ไงเนี่ย อ่า
Nubini Pizzanini.
ทำไมมีทาโกะอยู่ข้างบน
Nubini Pizzanini.
นี่คือแบบสิ่งที่ดีหรือเปล่านะไม่ดีหรือเปล่านะ อ๋อทุงทุงทุงซา หัวที่มีเอ
Tim Cheese. Tung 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 Sahur.
เราอยากรู้ว่ามันเป็นอย่างไรสักอย่างอ่ะล็อกล็อกประตูล็อกประตู ถ้ามีทาโกะอยู่ข้างบนเรากินทาโกะได้เปล่าเราหยิบทาโกะได้
It's raining tacos.
ดูเหมือนว่าเราหยิบไม่ได้แต่ทำไมมีทาโกะ ทาโกะ
Nubini Pizzanini.
ทาโกะ อะไร นี่แอดมินเหรอ นี่ของแอดมินใช่ใช่ไหม Is
From out of the sky, tacos.
ที่มีอยู่
No need to ask why. Just open your mouth
Nubini Pizzanini.
and close your eyes. It's raining tacos. It's raining tacos.
รอก่อนที่สำคัญ Is this real?
Out in the street, tacos. All you can eat,
Trick Track Badaboom.
lettuce and shells,
โอ้แอดมิน
cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum.
Trick Track Badaboom.
This is real แอดมินดี
Yum, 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 yum.
เย้
Bring your sour cream.
อันนี้อันนี้ที่ต้องการรีโหลดหรือเปล่าดูก่อนพี่ต้องการชิมแปนซีนี่บานานีนี่ แต่ทำไมมีทาโกะเยอะจังอะ นี่แอดมิน แน่นอนใช่ไหมถ้ามันไม่ใช่แอดมินคือ
Trick Track Badaboom. Tralala.
It's raining
The smell.
Nubini Pizzanini.
What are you
Raining tacos.
having this smell? ไม่รู้
Raining tacos. It's raining tacos. It's raining tacos. Cheese, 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 cheese.
แอดมินอะไรเนี่ยใจดีมากเลย
Raining tacos.
พี่ไม่ได้เห็นว่าจะมีปาร์ตี้ตอนนี้นะอ่าว้าว
It's raining tacos.
นี่บานานีน่าดอลฟินิน Hi guys นั่นแอดมิน แอดมิน <laughs> Oh my god แอดมินหยุดแล้วนะแห ถ้าได้คือแบบถ้าต้องการชิมแปนซีนี่บานานีนี่มันจะล็อกกี่กี่ปีเนี่ยแคชมอติคูณหนึ่งมั้งก็จะไม่
Bombardiro Crocodilo.
นั้นจะแบบเขาจะล็อกได้หนึ่งนาทีอย่างเดียว ฮะ I might or might have not fallen asleep and didn't run the last rain event. What คืออะไร rain event อ๋อแอดมินยังอยู่เลยเหรอ อ๋อแอดมินขอบคุณมาก แต่สิ่งที่เรารู้คือเราต้องเตรียมตัวล็อกประตูของเรา แล้วก็เตรียมตัวอ่ะเข้าโอกาสที่ดีที่สุด โอเคไม่ไม่ใช่โอกาสที่ดีนะฮ่า โอ้ อะไรเนี่ยแปลกซื้อ
Trulimero Trulicina.
No secret not today คืออะไร ธรรมดามันจะมี secret เหรอ ธรรมดามันจะมีแบบลาบูบู secret เหรอ หรือแบบอะไร secret ทาราเลโลทาราล่าจะออกเหรอ I love you all ทำไม I love you all ทำไม ไหนอะแอดมินเลยรู้ว่าไหนแอดมิน โอ้ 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 พี่เข้าเวลาพอดีเลย แอดมินมาพอดีเลย โอ้ my god
It's raining tacos
อ้า
from out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
What อะไรเนี่ย พี่บินได้เปล่า
It's raining tacos.
พี่เคยเล่นโกการ์ดแล้วพี่บินได้ น่าจะเป็นจากแอดมิน เย
Gangster Footera.
้
All you can eat.
อ้าผิด
Cheese and meat.
ก็ผิดอยู่
It's raining tacos.
พี่ อยากเห็น ที่ไม่จำเป็น นี่ทาราเลโลทาราล่าโอฮะอะไร ขอให้ what คืออะไรทำไมมีบางคนอ้ายมีมีเรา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 ได้ยินไหมแบบที่นี่ตอนเช้า เออแปดโมงเจ็ดในประเทศไทย แล้วเกิดสิ่งนี้
Cheese, cheese,
นี่พี่อยู่ชลบุรี
cheese, cheese.
It's raining tacos.
อ้า อ้า
Raining tacos.
Rainbow Machine คืออะไร
Raining tacos.
อะ
Fluri Flura.
เขาหมายถึงตาลาเลโลตาลาล่าเหรอ
It's raining tacos.
อ้า อะไรเนี่ย อะไรคือแบบทาราเลโลทาลาล่า
Tralala.
คืออะไรอ่ะ
It's raining tacos from out of the sky.
ธนชนคืออะไร
Tacos. No need to ask why. Just open your mouth
เทนสปอนแชงอ๋อ
and close your eyes.
รอก่อนฮะ
It's raining tacos.
งั้นถ้าเราขโมยนี่แล้วก็จริงๆเราไม่อยากได้ทาราเลโลทาราล่า
Out in the street. Tacos.
ยังไงพี่ก็ไม่มีเงินพออยู่ดีพี่ต้องขโมยเอา
Cheese and meat.
What มัน rainbow หมดเลย เฮ้ย เจ๋งว่ะ เอาสักอันหนึ่งอ่ะ เอาสักอันหนึ่งอ่ะ พี่จะเอาสักอันหนึ่งพี่จะเอาสักอันหนึ่ง
Boneca Ambalabu.
ขออันหนึ่งด้วย โอ้ my god พี่เข้าเวลาพอดีเลย เออ โอ้ my god
Chimpanzini bananini.
โอ้เนนนูบินี่พิซานินี่
Shell. Cheese, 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 cheese.
เขาอัป เกรดหมดเลยอ่ะเขาโดนอัปเกรดหมดเลย
It's raining tacos.
สวินเนอร์บอมบาดิโล
Cappuccino assassino.
Raining tacos.
เย้ ขอด้วย ขอซื้อ
Svinina Bombardini.
It's raining tacos. It's raining
เร็วๆเข้าไปเข้าไปเข้าไป
Cheese, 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 cheese,
tacos.
เย้
cheese, cheese, cheese,
เจ๋งอ่ะ ขอบคุณมากคุณแอดมิน
Raining tacos.
ใครคือทูลีลิลี่ทูลีล่าอะไรไม่รู้อ๋อ พี่คิดว่าจะได้อันนี้ด้วยแต่ตอนนี้ปาร์ตี้ก่อน นี้หยุดเรียน ยังมีปาร์ตี้อยู
Gangster Footera.
่ อ้าวโอเคก่อนเวลาพอดี ขอบคุณมากคุณแอดมินที่ไม่ได้รู้ว่าจะมีปาร์ตี้ แต่มันก็มี แต่มันบอกว่าในแบบอีกห้าชั่วโมง
Chimpanzini Bananini.
อะไรเนี่ย ทำไมนี้มันแบบ เจ๋ง เออพี่ต้องไปแล้ว แต่ขอบคุณมากวันนี้มีปาร์ตี้ด้วยฮะเข้าตรงนี้ นี่มาเยสเหรอ อ๋อมีชั้นสองด้วย อ๋อ มีชั้นสอง อาเทสยา ขอโทษนะครับแม่เราพูดเอง เร็วก็ ขอโทษนะครับแม่เราพูด อ๋อ ดีมากเลยว่ามี สล็อตเพิ่มเติมอีก อ่าเย่ ปาร์ตี้ ออกข้างนอก ปาร์ตี้ ทำไมมัน คุณชื่อสปอนแคสเหรอ อ่า ที่ให้เขาให้ขโมย ใช่เขาบอกว่าเขาให้ขโมย แต่เราไม่รู้ว่าเราขโมยจากคนไหนดีนะ แต่เราต้อง แต่เราควรปาร์ตี้ก่อน มันคือสิ่งที่ดี อะไร
ไปได้ กู
ทำไมเรนโบว์ยังอยู่เลยอะ ทำไมอะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าพี่แบบเวลาพอดีเลย โอ้ my god อ่า แต่เราต้องไปบ้านปลาแล้ว
Ta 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 sahur.
งั้นได้ไปไปก่อน ปาร์ตี้ที่เจ๋งมากเลย ถ้าใคร อยู่กับพี่เห็นพี่ เพราะว่าตอนนี้มีปาร์ตี้ใหญ่ โอเค บ๊ายบาย